ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เป็นการกลั่นแกล้งเป็นใช้นิติสงครามไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ครับ นะไม่ใช่คุณอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดคุณอยากจะกล่าวหาใครคุณก็กล่าวหาคุณอยากจะนี่ใครก็ไอ้นี่นะไม่ใช่ครับ อ่า และอีกอย่างนึงครับผมบอกเลยครับสำหรับผมเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับผมออกมาทำโครงทำคลิปเนี่ย นะผมพูดเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าช่องผมนะครับถ้าใครมาถกเถียงอ่ากันด้วยประเด็นต่างๆนะครับกันด้วยข้อมูลหรือมาถกเถียงกันในสิ่งที่ผมนำเสนออันเนี้ย ผมไม่ทำอะไรครับ แต่ถ้าใคร มาเม้นแล้วหมิ่นประมาทผมทำให้ผมเสียหายทำให้กดคนเข้าใจผิดหรือมากล่าวหาผมหรือมาด่าผมผมฟ้องหมดครับ เขารู้ตัวหรือยังคะว่าโดนแจ้งความแล้วไม่แน่ใจครับเขาเรียกว่าไอ้สันฟานครับผมผมดำเนินคดีหมดครับจะมาบอกว่าเฮ้ยผมออกมานะครับทำคลิปอย่างเงี้ยไม่สมควรจะฟ้องคนอื่นทำไมครับคุณจะให้คนอื่นเขามาด่าคุณเสียเสียหายหายจะไม่ชนกล่าวหาคุณแล้วโดยคุณไม่ตอบโต้นะครับเรื่องอะไรครับไม่ใช่ผมครับ และผมบอกเลยครับ นะ ผมเองนะครับใครมาด่าหรือมาอะไรเนี่ยผมจะไม่ตอบโต้นะครับผมบอกเลยครับถ้าทำให้ผมเสียหายมาว่าผมจะไม่ตอบโต้เลยครับเพราะอะไรครับ ผมส่งหมายศาลอย่างเดียวครับ ผมส่งหมายศาลอย่างเดียวครับและเมื่อหมายศาลถึง ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกระเช้านะครับไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกระเช้านะครับเตรียมเงินเอาไว้อย่างเดียวเก็บรวบรวมเงินเอาไว้ จ่ายอย่างเดียวครับและผม เรียกเต็มแม็กครับ ไม่ลด นะครับไม่มีการลดเรียกเต็มแม็กครับ มีจ่ายไม่มีจ่ายผมไม่สนนะครับ ผมบอกแล้วเพราะอะไรครับผมพูดและผมบอกเสมอ ก่อนจะเม้นอะไรก่อนจะพิมพ์อะไร นะครับก่อนจะเม้นอะไรก่อนจะพิมพ์อะไรคิดเยอะๆคิดมากๆเพราะอะไรครับเราไปเจอเม้นหนึ่งเราไปเจอคลิปหนึ่งเราไปเจอช่องหนึ่งเราไม่ชอบใจก็ปัดทิ้ง เราไม่อยากเจอเขาก็บล็อก แค่นั้นเอง ถูกต้องไหมเราไม่ชอบเขาเราก็บล็อกกดบล็อกได้ เราไม่ชอบเราก็กดเลื่อนผ่านได้อะไรได้ แต่การที่วันนี้คุณไปด่าเพื่อความสะใจคุณไปนี่แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณสามารถแสดงความคิดเห็นได้ก็คุณผิดกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ ว่ากันไปตามกฎหมายครับ ว่ากันไปตามกฎหมายครับ สวัสดีค่ะจริงครับพี่เพราะอย่างผมเองผมบอกเลยครับไม่ใช่ว่าคนจะคิดเหมือนผมหมดนะครับหลายๆคนคิดไม่คิดไม่ตรงกับผมนะผมเลื่อนมาปุ๊บเจอปุ๊บเขาพูดแล้วผมไม่ชอบผมก็ปัดทิ้งปึ๊ดไม่ฟัง ผมไม่ชอบอ่ะ บางคนเนี่ยเขายังไม่พูดอะไรเลยปัดมาปุ๊บเจอไหมแม่งขี้หน้าแบบนี้กูไม่ชอบกูปัดทิ้งแม่งเลย นะขี้หน้าแบบนี้กูไม่อยากเจอกูบล็อกแม่งเลย จบ ทำไมจะต้องไปต่อล้อต่อเถียงถูกต้องไหมแต่เออนะเราไปเจอคนนี้เอ้ยชอบเว้ยอ่าชอบก็พิมพ์อ่าอ่าพิมพ์แนะอ่าชื่นชมเขาพิมพ์แนะนำเขาพิมพ์อะไรเขาพิมพ์คุยกับเขา ครับ อ่ากลุ่มที่ว่างแท้เกรียนนะครับช่วงนี้เรื่องดิไอคอนใหม่ๆโดนนักเลงคีย์บอร์ดนะครับด่าเสียหายนะครับผมบอกเลยครับใครที่โดนด่าเสียหายฟ้องเลยครับ นะฟ้องฟ้องให้หมดครับอย่าเอาไว้ครับ นะ ไม่ได้เกิดประโยชน์ครับมันคิดว่าเฮ้ยอ่ามันเป็น account ผี account หลุมอะไรที่จะตามไม่ได้ผมบอกเขาตามได้หมดครับ คุณรู้เยอะครับนะครับบางเรื่องผมไม่รู้เลยคุณรู้ คุณรู้เยอะครับบางเรื่องผมยังไม่รู้เลยคุณรู้นะครับก็แล้วแต่ครับนะครับอ่าอ่าก็แล้วแต่ครับ ถามว่าวันนี้นะครับผมจะรู้เยอะหรือไม่รู้เยอะนะครับสิ่งที่ผมรู้มันจะใช่หรือไม่ใช่ คำถามคือเดือดร้อนอะไรกับผม ถามหน่อยเรื่องประมงไทยไปถึงไหนแล้วครับเรื่องประมงไทยสี่คนนะครับสี่คนที่โดนจับไปยังอยู่ที่เกาะสองนะครับล่าสุดรู้สึกว่านะครับรู้สึกรู้สึกว่ากรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐอ่ะกำลังจะไปเยี่ยม ตอนนี้สี่คนนะครับที่นะครับที่โดนจับไปเนี่ยยังอยู่ที่เกาะสองยังไม่ได้กลับมาประเทศไทยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนตัวทำคลิปกดดังสินค้ามีคนมาเม้นว่ามิจฉาชีพกำลังทำงาน อ่าคุณลูกตาลถ้าบอกว่ามิจฉาชีพกำลังทำงานฟ้องได้เลยครับ ฟ้องได้เลยครับเพราะเขากำลังกล่าวหาเราครับ ฟ้องได้เลยครับถ้าบอกว่ามิจฉาชีพกำลังทำงานเนี่ยฟ้องได้เลยครับ เห็นไหมคุณรู้เยอะอ้าวก็ผมไม่ได้โง่นี่ครับผมฉลาด ผมเรียนรู้ ผมไม่ได้อยู่ในกะลาผมไม่อยู่ในรู ถูกต้องไหม เออถ้าผมอยู่ในกะรูผมอยู่ในรูเหมือนคุณผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะหรือผมอยู่ในกะลาเหมือนคุณผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะแต่เผอิญผมไม่ได้อยู่ในรูครับผมไม่ได้อาศัยอยู่ในรูผมไม่ได้อาศัยอยู่ในกะลา นะครับ <laughs> ชัดไหม แล้วทำไมต้องไม่รู้ด้วยล่ะครับความรู้มีนะชีวิตคน นะ มีคนออกมาแสดงออกขนาดนี้นะครับ แต่เจ้าหน้าที่กับดิ้งไม่สนปิดหูปิดตาไม่รับฟังจะทำอะไรได้ ก็หนึ่งห้าเจ็ดครับ นะครับก็หนึ่งห้าเจ็ดแค่นั้นเองครับ นะครับ เอางี้ครับใจเย็นๆครับเรื่องของดิไอคอนและเจ้าหน้าที่นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้ เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังนะครับ ต้องการให้อะไรครับต้องการให้อัยการเนี่ยสั่งฟ้องให้ได้ เพราะจะเลี่ยงในการถูกดำเนินคดี ถูกตรวจสอบถูกต้องไหมครับ ผมบอกเลยครับว่าวันนี้ ถ้าอัยการไม่สั่งฟ้องนะครับสมมุตินะครับอัยการไม่สั่งฟ้อง อัยการไม่สั่งฟ้องนะแล้วครบแปดสิบสี่วันบอสโดนปล่อยตัวผมเชื่อว่าบอสและทนายบอสนะครับ นะครับบอสและทนายบอส ผมบอกเลยครับว่า เขาจะไอ้นี่ทันทีนะครับเขาจะดำเนินคดี นะครับ กับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทันที นะ ถ้าครบแปดสิบสี่วันเนี่ยนะครับครบแปดสิบสี่วันเนี่ยนะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยครับสั่งฟ้องไม่ทันหรืออัยการไม่สั่งฟ้อง ผมบอกเลยครับ ว่าบอสออกมาจากเรือนจำเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่ทั้งหมด เรียบร้อย เขาไม่ปล่อยเอาไว้หรอกครับ ตั้งแต่เริ่มเลยครับคนที่ทั้งหมดคนที่ออกรายการสื่อทนายหิวแสงไอ้พวกอาจมอาจารย์ที่ออกมาพูดที่ทำให้ดิไอคอนเสียหายผมเชื่อว่าเขาฟ้องหมดครับ ดำเนินคดีหมดครับเพราะอะไรครับ คำถามคือ ปล่อยให้เขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย แปดสิบสี่วันน่ะคุณลองคิดดูว่าขนาดไหน แล้วถ้าเขาออกมาได้ ถ้าเขาไม่แค้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นะ ผมบอกเลยครับไล่ให้หมดใครที่ไปออกรายการแล้วพูดให้บริษัทเสียหายทำให้บริษัทเกิดสิ่งความเสียหายทำให้คนเข้าใจผิดอะไรฟ้องให้เรียบ นะแม้กระทั่งอะไรครับ เก้าพัน คนที่บอกเป็นผู้เสียหายก็ฟ้องให้หมด ฟ้องให้เรียบ เอาไว้ทำไมล่ะครับ เอาไว้ทำไมอะครับจริงป่ะ ธุรกิจเสียหายอย่างรุนแรงถูกต้องครับ ธุรกิจเสียหายไปเท่าไหร่ ต้องไปอยู่ในคุกเท่าไหร่ความเดือดร้อนเท่าไหร่แล้วจะปล่อยไว้ทำไมล่ะครับ นะครับจะได้ให้รู้บ้างว่าเจ้าหน้าที่เวลาที่มึงจะทำอะไรมึงจะดำเนินคดีอะไรเนี่ย นะมึงต้องมีหลักฐานเพียงพอไม่ใช่เอาแค่พอฟ้องไม่ใช่เอาแค่สันนิษฐานเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วจับเขายัดเข้าคุกนะครับ ครอบครัวคนรอบตัวเดือดร้อนก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงจัดการเลยครับคนพวกนี้รุยเลยครับคนพวกนี้อย่าเอาไว้ครับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ นะเพราะอะไรครับ เพราะถ้าวันนี้นะครับสมมุตินะครับอัยการสั่งฟ้องได้อะไรสั่งฟ้องได้แล้วศาลยกฟ้องเนี่ยเท่ากับมีหลักฐานอันควรเชื่อไม่ได้พอฝั่งฟ้องส่งฟ้องเนี่ยถูกต้องไหมเขาก็จะไปสู้ไงถ้าสมมุติว่าบอสเนี่ยนะมามาดำเนินคดีหรือมาจัดการเขาก็บอกว่าเขาทำตามหน้าที่ไงนะครับเขาใช้ดุลยพินิจของเขาไงเห็นป่ะว่าหลักฐานมันมันพอฟ้องแต่ศาลเนี่ยตัดสินนะที่จะไม่นี่มันเป็นที่ศาลแต่ถ้าวันนี้ อัยการไม่สั่งฟ้องอันนี้นะครับ อันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับหนักครับ หนึ่งห้าเจ็ดใช้ได้กับทุกหน่วยงานใช่ไหมครับหนึ่งห้าเจ็ดใช้กับข้าราชการทุกหน่วยงานครับทุกตำแหน่งทุกองค์กรนะครับนักการเมืองก็หนึ่งห้าเจ็ดได้ครับ มีเมตตากับคนที่สมควรเมตตากับฟ้องกลับให้หมดนะครับจะได้หลาบจำบ้างถูกต้องครับมันจะได้เป็นบทเรียนครับแม้กระทั่งว่าไอ้พวกที่บอกว่าตัวเองเสียหายอ่ะก่อนที่คุณจะออกมาบอก